สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะคะ อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างก็คักกันไป อย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะ ฟังไว้เป็น guideline ถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณ happy อยู่แล้ว คุณก็รับแต่เรื่องสิ่งดีๆค่ะนะ ใครที่แบบเรื่องที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปเนาะก็ฟังเพื่อความบันเทิงค่ะ นะ ก็ฟังไว้แบบเอาไปแก้ไขในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ค่ะ มาดูจากไพ่นะคะ สำหรับคนที่คลุมเครือ สำหรับคนที่คลุมเครือเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง มีผลของเดือนมกราค่ะนี่ทำให้ของเดือนมกราเลยนะ ชาวราศีมิถุน ในช่วงเดือน มกราคมก็มี คนที่คลุมเครือและคนรักเก่านะคะ มาดูไพ่จากความรักความสัมพันธ์ของคน รักเก่าของคนที่คลุมเครือของชาวราศีมิถุนนะนี่อาจจะพูดค่อยนิดนึงเพิ่มวอลลุ่มนิดนึงนะคะ พอดีนี้เสียงไม่ค่อยมีนะคะไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้คุณเอาแต่ใจมากเลย ดื้อรั้นและเอาแต่ใจสุดๆเลยไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่ The Magician ก็ได้มาบอกว่าคุณมีความพยายามอยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีการที่แบบว่าหยุดๆแบบความรักมันไม่ค่อยต่อเนื่องสักเท่าไหร่เนาะ ไพ่บอกว่า มีไพ่ Death มีไพ่ The World ก็ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีแบบ move on บ้าง กลับมาบ้างนะไพ่ก็บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ว่าระยะทางของคุณน่ะมันมีปัญหาด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือเขาอาจจะอยู่ไกลเลยจากคุณ นะคะไพ่ The Hangman ค่ะ ในที่นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันอาจจะแบบว่า ดูเหมือนมันจะไม่ก้าวหน้าเลย มันมีแต่ความเครียด มีแต่ความที่แบบว่า มีความล้มเหลว มีความแบบว่าเสียใจ ไพ่บอกว่าก้าวดาบ ช่วงนี้คุณเสียใจกับความรักความสัมพันธ์มาก คุณรู้สึกไม่โอเคเลย จริงๆ คุณก็มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ ชาวราศีมิถุน แต่ในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณก็คุยไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ค่ะ ไพ่บอกว่าประมาณที่ว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะใจแข็งอะไรบางอย่างแล้ว มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ในช่วงนี้คุณอาจจะมีการตัดสินใจ อาจจะจบความสัมพันธ์กับคนรัก ความรักของคุณ คนรักของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะดีขึ้นอยู่นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะตัดสินใจปล่อยมือเข้าไป หรือคุณจะแบบยังอยากที่จะประคับประคองเขาอยู่ ไพ่ก็บอกว่ายังมีการ ดีขึ้นค่ะ มันเป็นการตัดสินใจของแล้วแต่บุคคล มันไม่ได้ว่าจะต้องเป็นทุกๆคนนะคะ ไพ่ก็ได้มาบอกนะมันเหมือนประมาณที่แบบว่าไพ่ชาร์ลอตคุณเจ็บกับความสัมพันธ์ค่ะมาต่อนะไพ่ได้บอกว่าคุณเจ็บกับความรักความสัมพันธ์นี้ มามากทีเดียวนะมันเหมือนประมาณที่ว่า มันมีแต่ความเสียใจมีแต่ความคิดมากมีแต่ความที่แบบดาวมากค่ะไพ่บอกเลยเหมือนประมาณที่ว่ามันมีการตัดสินใจของคุณแหละว่าคุณอยากจะไปแบบ move on นะอยากไปเจออะไรสิ่งดีๆคุณเริ่มสร้างกำแพงให้กับตัวเองแล้วการที่ใครจะเข้าหาคุณสักคนหนึ่ง มันก็จะมีกำแพงนิดหนึ่ง นะคะแต่ไพ่บอกนะว่าเขายังไม่หายไปจากไหนจากคุณก็ยังที่จะมาหาคุณอยู่อย่างเงี้ยแหละด้วยความที่แบบเหมือนเขาก็พยายามที่จะพาให้คุณไปถึงฝั่ง แต่ตัวคุณก็ได้มีการที่แบบว่าความรักมันไม่ค่อยดีแล้วอ่ะคุณก็อยากที่จะเลือกอะไรสิ่งดีๆกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีกรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ รู้สึกว่าจะเป็นชาวธาตุน้ำเนาะ Energy จะเป็นชาวธาตุน้ำมาดูซิว่าเขาคิดยังไงกับคุณค่ะขอไพ่ค่ะ เขาก็อึดอัดใจเหมือนกัน เหมือนประมาณที่ว่าแบบ ปัญหาทุกอย่างเขาก็พยายามแก้ไขอยู่นะหนึ่งดาบเขาพยายามตัดจบอะไรบางอย่างอยู่ถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหมก็ยังรักค่ะยังอยากที่จะคุยกับคุณไปเรื่อยนะแต่ช่วงนี้เขาติดเพื่อนเนาะติดเพื่อนแล้วก็คือแบบเหมือนอาจจะเที่ยวดื่มอ่ะ แต่ไพ่ก็ยังบอกว่าเหมือนยังอยากที่จะกลับมาหาคุณอยู่ ความรักความสัมพันธ์มันมีเรื่องบุคคลที่สามที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันยังตาตึงอยู่อ่ะมันยังแบบไม่ไปไหนยังมีความแบบว่าวนเวียนอยู่ตรงนั้น ไพ่ได้บอกว่า จริงๆเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะชาวราศีมิถุน เขาไม่อยากให้คุณนิ่งจนเกินไป ไพ่ได้มาบอกนะ ดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณ ช่วงนี้เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณดูเหมือนเป็นคนเจ้าชู้จัง มีเรื่องบุคคลที่3ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะ ไพ่บอกว่า เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่ายที่ผ่านการแต่งงานหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็เป็นไปได้นะคะเพราะว่าไพ่อาจจะสลับได้ในที่นี้ก็คือเหมือนประมาณที่ว่า ดูเหมือนคุณเป็นคนเจ้าชู้จังเลยในช่วงนี้ปัญหาทุกอย่าง เขาก็พยายามแก้ไขให้อยู่ แต่มันก็มีความที่แบบเบื่อหน่ายอยู่อะ มีความเบื่อหน่ายมีความอึดอัดอยู่ในตัว ไพ่ก็บอกว่าจริงๆเขาก็อยากเริ่มต้นกับคุณแต่เหมือนความรักความสัมพันธ์ดูนิ่งๆจัง ไม่มีความหวือหวาถามว่ารักไหมก็รักอยู่ ยังอยากจะคุยต่อไหมก็ยังอยากจะคุย ต่อค่ะขอโทษทีลิ้นพันกันนิดนึง ด้วยความที่แบบว่า มีความคิดถึงคุณน่ะก็มีนะแต่ว่าบางทีเขาคุยกับคุณแล้วเขาก็แบบว่า มีความสับสนกับตัวเองเหมือนกันก็คืออาจจะคุยกันนิดหน่อยก็มีการขัดแย้งกันมีความที่แบบว่าตีกับความรู้สึกคนนี้ขัดไปอีกเรื่องหนึ่งคนนึงก็ขัดไปอีกเรื่องหนึ่งซึ่งในที่นี้เลยเป็นการที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณดูแน่นิ่งมากค่ะ เหมือนประมาณที่ว่าเขาพยายามแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่การแก้ไขปัญหาตรงนี้มันยังมีความที่แบบเขาอึดอัดและรู้สึกเบื่อเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะพ่อไม้หรือแม่ไม้ที่ผ่านการแต่งงานหรืออาจจะเป็นตัวคุณที่เป็นพ่อไม้แม่ไม้ก็เป็นไปได้ค่ะ ไพ่อาจจะสลับกันนะ แนวโน้มค่ะความรักความสัมพันธ์ของคนคลุมเครือของชาวราศีมิถุนค่ะ Justice ต้องการความชัดเจนอะ รู้สึกเบื่อหน่าย มีความดื้อรั้นอยู่ในตัวก็จริงๆช่วงนี้คุณก็อารมณ์ร้อนอะเอาแต่ใจด้วยไพ่6ถ้วยค่ะคนรักยังไม่ไปไหนนะ มีเกณฑ์ที่คนเก่าจะวนเวียนเข้ามาหาคุณมากทีเดียวค่ะ คุณต้องการความชัดเจนคุณต้องการความถูกต้องห้าดาบให้ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณหน่อยนะมีเกณฑ์ที่จะได้ทะเลาะกันค่ะคุณนิ่งกับเขามากค่ะไพ่โดยซันเขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือคุณอาจจะเด็กกว่าเขานะไพ่บอกว่าในที่นี้ก็อาจจะมีความจู้จี้จุกจิกมากจนเกินไป ไพ่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรักค่ะ9ถ้วยค่ะถ้าใครได้อยู่ด้วยกันก็อารมณ์ประมาณที่ว่าจะรักกันมากขึ้นแหละ9ถ้วยในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้าหาเยอะเนาะคุณมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเลยค่ะ นะไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ จริงๆความรักความสัมพันธ์เขาจะชัดเจนกับคุณอยู่นะใครที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีแนวโน้มที่จะได้แต่งงานค่ะหรืออาจจะแบบว่า เพิ่งคุยกันค่ะพี่ก็อะไรก็ได้ค่ะที่มีแนวโน้มที่อาจจะชัดเจนมากขึ้นจากการที่เป็นแค่แบบเพื่อนคุยก็แนวโน้มที่จะเป็นคนรักได้ อาจจะเป็นแค่คนคุยอ่ะก็มีแนวโน้มที่จะเป็นคู่ครองหรือเป็นคนรักละไพ่บอกว่า ดูเหมือนมันดูเงียบๆดูนิ่งๆไพ่บอกว่ามันจะมีการที่แบบเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ด้วยความที่เขายังรักคุณตั้งแต่วันแรกแหละไพ่สเตรนจะทำอะไรแต่ทีเขาก็ยังนึกถึงคุณตลอดค่ะไพ่เก้าเหรียญ เขาก็ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณแต่ในช่วงนี้มันเหมือนประมาณที่คุณยังอยากที่จะอยู่คนเดียว ยังไม่โอเคกับการที่จะต้องมาแบบว่า แบบมาบีบรัดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของสักเท่าไหร่นะคะไพ่อาจจะบอกว่าช่วงนี้ใครสักคนหนึ่งที่จู้จี้จุกจิกมากจนเกินไปแต่ช่วงนี้คุณเริ่มนิ่งๆใส่เขาละนะถ้าจากไพ่ถามว่าคุณรักเขาอยู่ไหมคุณยังรักอยู่แหละนะแต่ด้วยความที่แบบว่ามันเงียบจนเกินไปคุณรู้สึกว่าเออฉันก็เงียบเหมือนกันแค่นั้น อาจจะเป็นชาวราศีเมษค่ะราศีกันราศีสิงห์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ราศีตุลค่ะ มาดูซิว่าเขาอยากบอกอะไรคุณคะ5ใบเลยคนรักของคุณอยากบอกอะไรคุณคะ รักใสๆเขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณนะถ้าดูจากไพ่ รักใสๆอ่ะอารมณ์ประมาณที่แบบ รักแบบเด็กๆอ่ะ จนต่อค่ะ ไพ่บอกว่าเขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะไปไหนนะจากคุณเขาก็ยังอยู่จุดๆตรงนั้น แต่เขาทำอะไรก็ตามอ่ะเขาไม่เคยยอมรับผิดว่าเขาผิดอ่ะ เขาคิดว่าคุณผิดตลอดแหละ ไพ่บอกนะคะเหมือนประมาณที่ว่าอยากให้คุณแบบว่าลดในเรื่องของการที่แบบ ได้นิดนึงก็จะเอาคืบเอาศอกอะประมาณนี้นะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยกว่าจะได้มามันก็ยากนิดนึงก็คือเหมือนประมาณที่ก็อาจจะเจ็บมาหนักแหละก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าแบบ กว่าจะรักอะ เขาก็จะรักใครแล้วเขาก็รักจะรักมากๆประมาณนี้ค่ะ มาดูไพ่แนะนำหน่อยสำหรับคนที่คลุมเครือค่ะ ขอไพ่แนะนำให้คนที่คลุมเครือด้วยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีการสื่อสาร คือเหมือนประมาณที่ว่าคุณอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นี้คุณขอได้ค่ะนะไพ่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงละ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากเลยนะคะก็ช่วงนี้ก็มีการสื่อสารและพูดคุยกันมากขึ้นเขาจะพยายามกับคุณมากขึ้นค่ะ มาดูซิว่า คนรักเก่าค่ะของชาวราศีมิถุน เขายังรักคุณอยู่นี่ ชาวราศีมิถุนอยากคุยด้วย อาจจะมีเกณฑ์ที่นัดเจอคุณมากินข้าวนะคะ ไพ่บอกว่าช่วงนี้ก็เหมือนแบบว่าอาจจะมีแบบสับสนนิดนึง ตีกับความรู้สึกตัวเองอยู่ไพ่8เหรียญค่ะยังเรียกร้องความสนใจจากคุณอยู่นะคะไพ่5ถ้วยเขาก็ยังมองจุดๆบกพร่องอยู่ตรงนี้รู้ว่าเขาเป็นคนผิด นิ่งจริงๆค่ะ มันมีช่วงขณะหนึ่งที่คุณนิ่งกับเขาอะ ไพ่ The Devil คุณก็ตัดกันไม่ขาดนะ ไพ่7ดาบเขาแอบส่องแอบความเคลื่อนไหวของคุณตลอดแหละไพ่บอกว่า The Lover เขายังรักคุณอยู่ค่ะต่อให้เขามีคนเข้าหาเขามากมายเขาก็ยังรักคุณอยู่ นะไพ่บอกว่าคุณยังโกรธเขาอยู่คุณยังแข็งใส่เขาอยู่ค่ะ3กระทาค่ะไพ่ The Devil นี่ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะ ถึงจะกลับมานะก็ยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคุณจะกลับไปหรอคะชาวราศีมิถุน ด้วยความที่แบบว่า เขาก็ยังมีความหลอกคุณอยู่อะนะไพ่บอกว่ายังมีการหลอกไพ่บอกให้รักตัวเองค่ะชาวราศีมิถุนรักตัวเองมากที่สุดอะดีที่สุดแล้วค่ะ นะในลักษณะที่ว่าคุณเป็นเพื่อนอะเป็นได้พูดคุยคุยไปเรื่อยได้ค่ะเป็นลักษณะเพื่อนไปก่อนดีไหมเนาะ มันอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ยังมีความหลงเหลือแหละก็มี เขาแอบคอยส่องดูความเคลื่อนไหวเหมือนกันว่าคุณมีใครหรือเปล่าค่ะชาวราศีมิถุน อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนด้วยกันค่ะราศีมังกร ราศีสิงห์ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ขอไพ่สีคนรักเก่าอยากจะบอกอะไรคุณ ขอไพ่ค่ะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณคะชาวราศี มรกตเอ๊ะ โทษทีค่ะชาวราศีมิถุน เริ่มไปละ9เหรียญ เวลาเขาที่ได้อยู่กับคุณน่ะเขารู้สึกมีความสุขมาก นะเขายังรักคุณอยู่แหละเขายังอยากจะพูดคุยไพ่บอกว่าเหมือนประมาณที่ว่าใครที่อยากจะได้ของขวัญจากเขากับคนรักเก่ามีโอกาสได้นะมี1เหรียญอาจจะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่อาจจะแบบว่าอีโก้นิดหนึ่งเนาะ ไพ่บอกว่า Hermit คือความรักความสัมพันธ์นี้มันดูแบบว่ายืดเยื้อและช้ามาก มันดูนิ่งๆมันเป็นไปอะไรที่ช้าๆแต่แนวโน้มอนาคตข้างหน้ามันถือว่าดีค่ะ เขาก็มองจุดบกพร่องของเขาอยู่เขารู้นะ ก็เลยประมาณที่ว่าคุณก็อีโก้เหมือนกันค่ะเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ดื้อและหัวรั้นถ้าเข้าหาคุณณตอนนี้นะคะ ค่ะมาต่อนะไพ่ได้มาบอกนะมันเหมือนประมาณที่ว่าเขารู้สึกว่าคุณอีโก้มาก ไพ่ Justice ค่ะ จริงๆเขาอ่ะ ชัดเจนกับคุณ นะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่แบบหัวรั้นพูดอะไรก็ไม่ฟังหรอก ก็เลยเป็นการที่ว่าคิดเฉยๆความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้สึกว่าเขามั่นคงกับคุณอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่คุณนิ่งเงียบ ไม่อะไรกับเขา ไพ่บอกว่าเขาอยากกลับมาหาคุณอยู่นะมี6ถ้วยค่ะอยากกลับมามีผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินด้วยนี่ดูจากไพ่ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นรักสามเศร้าอ่ะมันก็เลยพัง The Tower ก็เลยรู้สึกเขาก็รู้จุดบกพร่องของเขาที่ว่าเขาเคยทำกับคุณ มันก็เลยเป็นไปแบบได้ช้าในการกลับมา อาจจะเป็นชาวราศีกันค่ะ ราศีตุล ราศีมิถุนค่ะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าดีกว่า ค่ะมาต่อนะ ว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนรักเก่าค่ะเป็นในรูปแบบไหนคะไพ่ได้มาบอกนะคะเหมือนประมาณที่ว่ามีเกณฑ์ที่จะพูดคุยเรื่อยๆ Wheel of Fortune อย่างที่บอกแหละว่าเขาตั้งใจที่จะมาง้อคุณมาคืนดี แต่ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันมี3ดาบค่ะ มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ เขายังรักคุณอยู่แหละไพ่เด่นมากเลยนะการกลับมานะคะชาวราศีมิถุนคนรักเก่ากลับมาค่ะ แต่ด้วยความที่ว่า คุณได้ตัดไปแล้วอะไพ่ The Chariot เห็นไหม การกลับมาส่องกระถา ถ้าใครที่รอนะ ก็ลองเปิดใจดูค่ะแต่ถ้าใครไม่รอก็ดูจากไพ่ก็คือ คุณยังมองในจุดบกพร่องที่มันแย่ๆอยู่อะ มันเป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะ ถ้าใครที่รอนะไพ่บอกว่านิ่ง สองถ้วยเขารักคุณอะใจเขาก็คิดแล้วล่ะว่าเขายังต้องการคุณ เขาแอบส่องเขาแอบดูความเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลาเลย นะนิ่งเห็นคุณนิ่งเขาก็รู้สึกว่าไม่โอเค ไพ่ก็ได้มาบอกนะคะอยากที่จะไปต่อกับคุณยังอยากที่จะแบบว่ากลับมาคืนดีไพ่ Wheel of Fortune กลับมาค่ะแต่กลับมาในรูปแบบนี้นี่บอกเลยเป็นรักสามเศร้าค่ะเป็นรักที่แบบว่ามี3คนในความรักความสัมพันธ์นี้ สองถ้วยมันไปได้ต่อค่ะไพ่ The Chariot ถ้าใครบอกว่ายังไม่เห็นมาเลยไพ่บอกว่าบางคนอาจจะมาช้าบางคนอาจจะมาเร็วไพ่บอกว่าไพ่ The Chariot เดี๋ยวเขามานะ จะขี่ม้ามาเลยค่ะ ในที่นี้เขาแอบส่องแอบดูคุณหนักอยู่เหมือนกันค่ะ ไพ่บอกว่าใช้เวลานิดนึงบางคนอาจจะช้าเลยนะไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้าเลยเขาก็แบบมีอีกคนนึงเขาก็เสียดายอีกคนนึง อยากได้คุณกลับคืนมาก็อยากได้นะ ก็เลยเป็นรักที่แบบ สามเศร้านิดนึงแต่ไพ่ Judgment ไพ่ Wheel of Fortune เขากลับมาแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีมิถุนด้วยกันกรกฎค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอไพ่แนะนำกับความรักความสัมพันธ์หน่อยค่ะเขาอยากจะบอกอะไรชาวราศีมิถุนค่ะ5ใบ โอ้ซามูไร คุณใจแข็งกับเขามากเลย ไพ่บอกว่า ท้าทาย รู้สึกเขายิ่งเข้าหาคุณยากเขาก็ยิ่งแบบว่า ต้องการไพ่บอกเลยรัก 2-3 คน มันเป็นรักสามเศร้าอ่ะ เห็นไหม เขามีอีกคนนึงอ่ะ ไพ่บอกว่า เหมือนเขาอยากจะเอาชนะใจคุณให้ได้จะทำทุกอย่าง ต่อเมื่อจะให้ของขวัญหรือเป็นเงินเห็นไหมการจ่าย เขาก็ยอม เหมือนช่วงนี้อาจจะเปย์คุณอะอารมณ์ประมาณนี้ได้หมด ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ สำหรับคนรักเก่า ไพ่บอกว่า ดื่มพระจันทร์เขาต้องการที่จะกลับมารักคุณอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณสวยขึ้นคุณดูดีขึ้นคุณหล่อขึ้นค่ะ ไพ่บอกว่า คุณมองไปทางข้างหน้าแล้วคุณไม่ได้มองคนรักเก่าเลย ไพ่บอกว่ามันเหมือนประมาณที่ว่าคุณอยากไปข้างหน้ามากกว่าค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็คละกันไปอย่าจริงจังจนมากเกินไปนะคะฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทาง สำหรับเดือนมกราคมนี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนี้ด้วยอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ข้างล่างได้นะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ